ท่านผู้ชมครับผมจะขออนุญาตถอดคำสัมภาษณ์ของนายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจอดีตหัวหน้าพรรคอนาคตใหม่ที่ตอนนั้นเดินทางไปอเมริกาให้สัมภาษณ์นางแอนเดรียมิเชลผู้ดำเนินรายการสถานีโทรทัศน์ช่อง NBC ซึ่งเป็นกระบอกเสียงของรัฐบาลอเมริกาเกือบเกือบสี่ปีที่แล้ว สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เนื้อหาสำคัญตอนหนึ่งคุณธนาธรตอบคำถามนางมิเชลที่ถามว่าคุณเดินทางมาต่างประเทศหนนี้หวังอะไรคุณอยากให้สหรัฐหรือคนทั่วไปช่วยอะไรสำหรับประเทศไทยคุณธนาธรตอบมาอย่างไม่หวั่นเกรงใดทั้งสิ้นผมอยากจะบอกเพื่อนชาวสหรัฐให้รับรู้ว่าขณะนี้ประเทศไทยไม่ใช่ประเทศประชาธิปไตยสิ่งที่คุณเห็นขณะนี้คือรัฐบาลเผด็จการที่มีการเลือกตั้งเท่านั้นคุณธนาธรพูดต่อนะครับผมอยากขอร้องให้เพื่อนเพื่อนอเมริกันที่อยู่เคียงข้างเราให้ความช่วยเหลือเราสร้างประชาธิปไตยสร้างสังคมไทยให้ดีขึ้นมาด้วยกันและประเทศไทยจะลุกขึ้นมาเป็นกำลังสำคัญที่จะช่วยเหลือแก้ไขปัญหาต่างๆของโลกเช่นปัญหาในพม่าในอินโดนีเซียซึ่งประเทศไทยมีกำลังที่จะช่วยแก้ปัญหาในภูมิภาคนี้ซึ่งก็เป็นปัญหาโลกได้ประเด็นเรื่องนี้พูดง่ายๆว่าอเมริกามาช่วยคุณธนาธรเชิญอเมริกามาช่วยแล้วก็อเมริกาคุณธนาธรก็พร้อมใช้ประเทศไทยเป็นร่างทรงของอเมริกาในภูมิภาคนี้ในการแทรกแซงกิจการภายในของเพื่อนบ้านไม่ว่าจะเป็นพม่าอินโดนีเซียหรือประเทศในอาเซียนซึ่งท่านผู้ชมครับดูให้ดีๆสอดคล้องกับนโยบายต่างประเทศของพรรคก้าวไกลในเวลาต่อมาที่ผมเคยออกอากาศไปแล้วว่าหนึ่งนโยบายต่างประเทศของพรรคก้าวไกลลงบันทึกเป็นหลักเป็นฐานอยู่ในเว็บไซต์ของพรรคก้าวไกลบอกว่าจะทบพิจารณาทบทวนหลักการไม่แทรกแซงกิจการภายในของกันและกันระหว่างกลุ่มประเทศอาเซียนเฉพาะกิจในเรื่องที่มีผลกระทบต่อประเทศไทย สอง เป็นพันธมิตรด้านความมั่นคงกับอเมริกาแล้วยังตั้งเป้าเพิ่มทรัพยากรการฝึกร่วมโคบราโกที่จัดขึ้นในไทยสรุปง่ายก็คือว่ายืนข้างอเมริกาเต็มตัวแล้วทั้งทั้งที่รู้ว่าอเมริกานั้นกำลังมีนโยบายที่จะต้านจีนและล้อมจีนเอาไว้ก็ไม่สนใจกูจะยืนกูอย่างเงี้ยเข้ามาเลยเพื่อจะล้มล้างจีนและในขณะเดียวกันก็จะเปลี่ยนประเทศไทยในกระบวนทัศน์ที่คุณธนาธรและพรรคก้าวไกลต้องการสรุปแล้วท่านผู้ชมครับวัตถุประสงค์สี่ข้อของนายธนาธรที่เดินสายไปอเมริกาและยุโรปในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เขาระบุว่า หนึ่ง สร้างเครือข่ายสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรในต่างประเทศเครือข่ายระหว่างพรรคเจ้าหน้าที่กระทรวงการต่างประเทศเครือข่ายระหว่างพรรคกับภาคประชาชนประชาสังคมเชื่อในสิทธิมนุษยชนและประชาธิปไตยการมีเครือข่ายจะทำให้พวกเราสามารถทำงานได้ง่ายขึ้นในวันที่เป็นรัฐบาล สอง เพื่อไปชี้แจงสถานการณ์การเมืองไทยให้กับองค์กรและรัฐบาลและเจ้าหน้าที่รัฐที่เกี่ยวข้องที่สนใจในเรื่องสถานการณ์เมืองไทยล่าสุด สาม เพื่อไปศึกษาเรียนรู้การเปลี่ยนแปลงในเชิงเศรษฐกิจและการเมืองในสหภาพยุโรปและอเมริกา สี่ ไปดูงานด้านพัฒนาเมืองคุณธนาธรพูดออกนะการเดินทางครั้งนี้ตัวเองได้ไปพบองค์กรสิทธิมนุษยชนและองค์กรที่สนับสนุนประชาธิปไตยมาทั้งหมดเจ็ดองค์กรด้วยกันรวมทั้งเจ้าหน้าที่ระดับสูงของรัฐบาลกระทรวงการต่างประเทศสี่ประเทศและของสหภาพยุโรปคณะกรรมาธิการด้านการต่างประเทศของสภาผู้แทนราษฎรประเทศต่างๆรวมหกท่านไปบรรยายสาธารณะเกี่ยวกับทิศทางการทำงานก้าวต่อไปอีกหนึ่งการบรรยายที่ London School of Economics โดยในการเดินทางครั้งนี้ไปทั้งหมดห้าเมืองบรัสเซลส์เบอร์ลินลอนดอนนิวยอร์กและวอชิงตันดีซีเผอิญมี ดรสุพนัทอภิยานหรือที่เขาเรียกว่าดรนิวได้โพสต์ข้อความผ่าน Facebook ตัวเองระบุว่า สอง ปี หก เดือนกับการโกหกประชาชนของนายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจโดยดรนิวพูดถึงเกี่ยวกับนักข่าวกรณีการหยิบยกขึ้นมาไปยกขึ้นมาไปให้สัมภาษณ์นางแอนเดรียมิเชลว่าไม่ได้ on air ตรงนี้คุณธนาธรยืนยันได้ไหมว่ามันมีการ on air แล้วในอเมริกาคุณนิวบอกว่าอย่างแรกก่อนคุณแอนเดรียโพสต์ลงใน Twitter ตัวเองขั้นแรกอย่างที่สองก็คือในรายการนี้ถูกนำไป on air ในช่วงหลังดรนิวบอกว่าจนบัดนี้แล้วเทปบันทึกการสัมภาษณ์นายธนาธรที่อ้างว่าจะมีการ on air ช่วงหลังผ่านช่อง NBC ยังไม่ได้มีการออกอากาศอย่างไรเลยผ่านมาสองปีหกเดือนแล้วนะครับดรนิวพูดต่อนะฮะว่านอกจากไม่มีการ on air อย่างเป็นทางการแล้ว NBC ก็ไม่สามารถจะค้นพบวิดีโอดังกล่าวได้ตลอดข้อมูลใดๆเกี่ยวกับนายธนาธรบนเว็บไซต์ทางการของ NBC พิมพ์ชื่อธนาธรลงไปก็หาไม่เจอดรนิวบอกว่าประชาชนทุกคนสามารถพิสูจน์ความจอมปลอมของนายธนาธรด้วยตัวคุณเองแค่พิมพ์ว่าธนาธรลงไปหาค้นหาที่ ดับเบิลยู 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 ดอท NBC ดอท คอม สแลช เสิร์ช ค้นหาดรนิวตั้งข้อสังเกตว่าจริงๆแล้วเป็นไปได้ไหมว่าคุณธนาธรเนี่ยไปจ้างนักข่าว NBC มาสัมภาษณ์ตัวเองในแบบส่วนตัวแล้วปล่อยออนไลน์ผ่านทางด้านวีวีมีโอเพื่อเป็นปั่นกระแสสร้างภาพหลอกลวงประชาชนคนไทยทั้งประเทศใช่หรือเปล่าถ้าเราย้อนหลังไปสี่ปีในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง คุณธนาธรให้สัมภาษณ์ NBC ถึงแม้ไม่ได้ออกอากาศแต่เขาแสดงความในใจเกี่ยวกับการเลือกข้างการเปิดประตูให้ชาติตะวันตกโดยเฉพาะอเมริกาแทรกแซงประเทศไทยรวมทั้งภูมิภาคอาเซียนอย่างชัดเจนแต่ที่ผ่านมาท่านผู้ชมครับคุณธนาธรไม่เคยทักท้วงอะไรเรื่องอเมริกาเลยได้แต่โจมตีฝั่งตรงข้ามอเมริกาไม่ว่าจะเป็นการเชียร์ม็อบฮ่องกงถ่ายรูปกับโจชัววองโพสต์สนับสนุนม็อบอิหร่านที่ต่อต้านรัฐบาลทั้งทั้งที่ในข้อเท็จจริงท่านผู้ชมครับอเมริกาเป็นชาติจักรวรรดินิยมตัวจริงที่เป็นภัยต่อความมั่นคงโลกโดยชอบเอาคำว่าประชาธิปไตยไปสวมในประเทศต่างๆมีตัวอย่างเห็นหมดแล้วที่เอาประชาธิปไตยไปว่าจะเข้าไปเพื่อสร้างประชาธิปไตยพอเข้าไปจริงแล้วประเทศทุกประเทศพังทลายพินาศเรือหายไปหมดเลยไม่ว่าจะเป็นลิเบียอัฟกานิสถานอิรักล่าสุดยูเครนเป็นยังไงท่านผู้ชมเรือหายหมดแล้วอเมริกาวันนี้เป็นปีศาจที่ทำทุกอย่างให้ตัวเองได้ใครจะตายไม่สนใจเหมือนวันนี้ที่คนยูเครนท่านผู้ชมรู้มาสิ้นเนื้อประดาตัวไม่เหลือแล้วล่าสุดโจไบเดนก็หลุดออกมาแล้วในวงในว่าถ้าเซเลนสกี้ยูเครนไม่สามารถจะรุกคืบในสงครามในรัสเซียครั้งนี้อีกครั้งสุดท้ายทางตะวันตกก็จะถอยละไม่สนับสนุนยูเครนแล้วก็ทิ้งให้ในในเซเลนสกี้และยูเครนประชาชนยูเครนชิบหายกันไปตอนนี้อเมริกามุ่งหน้ามาที่เอเชียโดยเฉพาะยิ่งภูมิภาคอินโดแปซิฟิกซึ่งไทยเราเป็นจุดยุทธศาสตร์ที่สำคัญดูออกแล้วใช่ไหมท่านผู้ชมว่าคุณธนาธรยืนผิดข้างยืนข้างประเทศที่ต้องการจะล้มล้างสังคมต่างๆเพียงเพื่อให้ตัวเองนั้นได้บรรลุวัตถุประสงค์ในการต่อต้านจีนและก็ล้อมกรอบจีนเอาไว้